สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปรินดาพาบ้านพาเหมาค่ะพี่ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ หรือว่าสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม นะคะ หรือว่าสะดวกรวดเร็วทันใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ พี่ๆจ๋านะคะ เมตตาบูชาในราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆนะคะ ช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะ เมตตาอุดหนุนหนูได้นะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวราคาแบ่งปันค่ะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปกันที่รายการแรกนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งละกัน พี่ๆท่านจะเป็นสมเด็จ อ่า สมเด็จนั่งสิงห์ขี่สิงห์นะคะ จะเป็นสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ เนื้อเก่ามากนะคะ เป็นท่านเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวย เพราะว่า เพราะว่าด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังค่ะพี่ๆมียัน เดี๋ยวนะมียันหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ สวยสวยเก่าสมเด็จขี่สิงห์ฐานสิงห์องค์นี้นะคะ ขอราคา อ่า ขอเป็นรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขอในราคาเอาสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่สองนะคะ องค์นี้ได้หล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหล่อบังคารพิมพ์นิยมค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี จ๋านะคะ เนื้อออกทองเหลืองเก่าๆ เส้นจีวรชัดสวยค่ะ พี่ๆนะคะ น้องมองว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองขอในราคาแบ่งปันบูชาในราคาสองร้อยบาทนะคะ ขอแบ่งปันในบูชาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋า ไปกันต่อที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จ องค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพี่ๆนะคะ เนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยเก่านะคะ มวลสารสวยมากค่ะพี่พิมพ์ลึกมากนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังมันมีเม็ดแร่มวลสารเก่าๆสวยๆนะคะ ใส่ตลับไว้ให้อย่างดีเลย ขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สามค่ะนะคะ เป็นรายการที่สาม แล้วก็ไปรายการที่สี่นี่ได้เหมาบ้านมาจอบเก่ามากค่ะพี่นะคะ พิมพ์ลึกนะ จอบใหญ่จอบใหญ่ เป็นรอจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่เนื้อเก่าแต่ฟอร์มพิมพ์ชัดสวยนะนะคะ เลี่ยมกันน้ำไว้ให้ด้วยขอสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าขอแบ่งปันบูชาในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สี่ค่ะนะคะ เป็นรายการที่สี่แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ห้าเลย รายการที่ห้าจะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะวัดอาวุธค่ะพี่ๆจะเป็น พระคุณแม่ชีบุญเลื่อนนะคะอักขระด้านหลังชัดลึกสวย นะคะ เปแบ่งปันบูชาเลยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ห้านะคะขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะห้ารายการแรกประเดิม ต้นคลิปนะคะประเดิมต้นคลิปแล้วก็ไปรายการที่หกค่ะโอ้โหองค์นี้ องค์นี้เนื้อว่านเนื้อเก่ามากค่ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะคะสารสาแหลกถักลวดถักแบบนี้ไข่ขาวๆเต็มเลยพี่ใบหน้าชัดสวย เลี่ยมเก่ามากค่ะพี่เปิดเป็นรายการที่หก ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หกนะคะขอสองร้อยบาทค่ะ นะน้องขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่เจ็ดเลยนะคะโอ้โหเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่นะคะท่านจะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะผิวไฟสวยเหมือนมีโค้ดบริเวณด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ยันอักขระตัวหนังสือคมชัดค่ะพี่จ๋านะคะผิวไฟสวยๆเลยแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะมียัน มีอักขระ แบ่งปันบูชาราคาถูกเหมือนกันขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะไปกันต่อรายการที่แปดเลยนะคะเป็นเหรียญโอ้โหองค์นี้เป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อปู่เอี่ยมค่ะเป็นเหรียญฉลุ ฉลุสวยๆเลี่ยมตลับจิวเวลรี่หนึ่งใบ นะคะเหรียญชัดสวยนะเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่ด้านหลังมียันอักขระชัดลึก ท่านไหนสนใจรายการนี้นะคะเปิดเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ขอสี่ร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชานะคะเป็นรายการที่แปดในราคาสี่ร้อยบาทค่ะ นะคะไปกันต่อรายการที่เก้า โอ้โหองค์นี้เป็นสายปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะคะเป็นหล่อพระปิดตาเก่าๆค่ะพี่ๆแต่เนื้อสวยนะ นะคะเนื้อพิมพ์สวยเก่ามากนะคะ ขอในราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะปิดตาหลวงพ่อปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นรายการที่เก้านะคะ นะเป็นรายการที่เก้าแล้วก็ต่อไปรายการที่สิบเป็นปก จะว่าเล็กก็ไม่เล็กมากนะสวย ขนาดกำลัง สวยๆหน้าคล้องใช้นะคะเป็นปกกระไหลทองค่ะพี่แต่ว่าองค์นี้ท่านจะเป็นปกหลวงพ่อปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีสวยๆมากเลี่ยมตลับเงินด้วยค่ะแต่ว่าเป็นเงิน ผสม นะคะของกำลังพอดีเลยของสวมคอ นะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่นะคะแบ่งปันบูชาในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สิบต่อไปสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นสายเครื่องรางนะคะ เป็นน้ำเต้า แต่น้อง <laughs> น้องจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะ เจ้าของเขาก็บอกมาเหมือนกันค่ะ พี่พี่จ๋าต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เป็นน้ำเต้าแล้วท่านมีรอยจานนะคะ เลี่ยมเก็บไว้เก่าๆเลยค่ะพี่นะคะ มีจีวรเก่าๆนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะ น้องขอในราคาเอา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แบ่งปันบูชาในราคา สามร้อยห้าสิบบาท เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง นะคะ สิบสอง จะเป็นหล่อเตารีดนะคะ องค์นี้จะเป็นหล่อเตารีดแต่ว่าท่านเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำค่ะ พี พี เอฟ ซี นะคะ เส้นจีวรฐานบัวเนื้อแบบพิมพ์ฟอร์มชัดสวยนะคะ เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ แบ่งปันบูชาให้เลยขอ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นะ น้องขอในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเป็นรายการที่สิบสองค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สิบสอง แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบสามเลยนะคะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่หกสิบแปดนะคะ พี่ๆจะฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ ยินดีให้บริการ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลย โอ้โห เหรียญกระไหลทองสวยมากดูตัวหนังสือเส้นจีวรใบหน้า นะคะ หลังยันอักขระคมชัดลึกนะคะ ท่านเป็นเหรียญพระครูรุ่งค่ะพี่วัดท่ากระบือนะคะ เอ่อ องค์นี้ขออนุญาตเปิดละกันพี่ในราคา หกศูนย์ศูนย์ หกร้อย บาทเป็นรายการที่สิบสามค่ะ นะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสี่เลย โอ้โห องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวด แต่ว่าท่านเป็นเนื้อว่านนะคะ ถ้าหนูเรียกชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นสบู่เลือด พอออกจากสีแดงๆ แต่ไม่ใช่แดงสดนะคะพี่ ใบหน้าชัดสวยนะ ไข่ขาวๆ เนื้อสวยมากองค์เนี้ยพี่ นะคะ เป็นเนื้อว่านมีเม็ดแร่ด้วย นะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรายการนี้นะคะ เนื้อสวยมากค่อนข้างหายากนะ ในรายการที่สิบสี่ขอเปิดแบ่งปันบูชาในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันในราคา สี่ร้อย บาท ไปกันต่อรายการที่สิบห้าเลย พี่ๆจ๋า นะคะ สิบห้าจะเป็นเหรียญหล่อ แต่ว่าองค์นี้เป็นหล่อจอบเล็ก หนูมองว่าเป็นจอบเล็กนะ สภาพใช้งานไหม เส้นจีวรพิมพ์ชัดลึกสวยนะคะ เป็นเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ หล่อจอบ บางคลานนะคะ เปิดแบ่งปันบูชาในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคา สี่ร้อย บาท เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบหกเลย พี่พี่ เอฟ ซี จ๋า <laughs> เหรียญหล่อเก่าโบราณ พี่ๆเก่าๆได้มาบ้านๆเลย แต่หนูไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะ เหมือนหลวงพ่อ โสธรหรือท่านเรียกว่าอะไรไม่ทราบเลย เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณละกันพี่นะ มียันลึกสวยสวยองค์นี้สวยมาก นะ ขอสามร้อยบาทค่ะพี่นะ ขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบหกค่ะ นะเป็นรายการที่สิบหกไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดจะเป็นสายหลวงพ่อปู่เอี่ยมค่ะแต่ว่าองค์นี้เป็นพระนะคะปิดตาโอ้โหเนื้อเก่าเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆเลยพี่แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าลงกล้องมองเห็นชัดหรือเปล่า ลักเก่าลักแห้งมากเป็นพิมพ์ตุ๊กตาสายหลวงพ่อปู่เอี่ยมค่ะพี่แบ่งปันบูชาเหมือนกันทุกรายการเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆ นะคะปิดตาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงลักเก่าๆแห้งๆเนื้อสวยๆขอในราคาเอาสามร้อยบาทพอ นะคะแบ่งปันบูชา <coughs> กับขออภัยนะคะในราคาสามร้อยบาท <coughs> กราบขออภัยนะคะพี่ๆไปกันต่อเลย <coughs> เดี๋ยวนะ แม่ค่ะใช้เสียงเยอะ <coughs> ต้องกราบขออภัยนะคะ ไปรายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเปิดสมเด็จอีกสักหนึ่งองค์เพราะว่าองค์นี้หนูมองเนื้อหามวลสารคือเนื้อฉ่ำพิมพ์ลึกมากๆค่ะพี่ๆแต่หนูไม่แน่ใจนะเรียกแต่ว่า เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ลึกมากค่ะพี่ นะคะ แบ่งปันบูชาเลยขอสองร้อยบาทพอ <coughs> ที่จริงต้องต้องไปกว่านี้นะแต่ว่าแบ่งปัน พี พี เอฟ ซี นะคะในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋า แล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้านะคะสิบเก้าค่ะพี่เป็นเหรียญกะไหลทองนะคะองค์นี้เป็นเหรียญสองสี่แปดสองโอ้โหอยากให้รับชม อักขระตัวหนังสือคือแบบเหรียญท่านคมชัดมากๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพค่ะพี่นะคะเจ้าของเลี่ยมเก็บไว้ยังดีเป็นพศสองสี่แปดสอง <coughs> กราบขออภัยนะคะ กราบขออภัยนะคะพี่พี่เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะขอ ขอเปิดแบ่งปันบูชาแล้วกันในราคาหกร้อยบาท ต้องกราบขออภัยนะคะแม่ค่ะใช้เสียงเยอะวันนี้อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยพี่ๆรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญเอ่อเลี่ยมตลับเงินผสมน่าจะเป็นเหรียญปราบห่อนะคะ โอ้สวยเลี่ยมตลับเงินด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูชมก่อนจุฬาลงกรณ์ คมชัดสวยมากๆเลี่ยมตลับเงินผสมองค์นี้ค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลัง นะเป็นเหรียญปราบห่อค่ะพี่ ขอเปิดแบ่งปันบูชาเอาขอห้าร้อยบาทค่ะพี่จ๋า นะคะขอในราคาห้าร้อยบาทนะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วก็ไปกันต่อ <coughs> รายการที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะยี่สิบเอ็ดขออนุญาตเปิดเป็นพระกล่องเก่าๆนะคะท่านมีชื่อว่าหลวงพ่อโสธรนะคะวัดโสธรวะ วออะไรนะเดี๋ยวนะ วัดโสธรเดี๋ยวน้องให้ชมวัดโสธรวรารามวรวิหารเนาะ นะคะโอ้โหสวยมากลงยาน้ำเงินด้วยพี่ พี เอฟ ซี จ๋า พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องแบ่งปันบูชาเลยในราคาเปย์ให้เลยค่ะพี่ขอสามร้อยห้าสิบบาท เป็นเหรียญเมืองจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพี่พี่ปีสองพันห้าร้อยเก้าสวยสวยองค์เนี้ย ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยขอสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่แบ่งปันบูชาได้นะคะสนใจรายการไหนนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมยังไงอย่าลืมโทรหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะเอ่อไปกันต่อแล้วกันพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะคะยี่สิบสองขออนุญาตเปิดเป็นหลวงปู่แก้วละกัน นะคะมีปู่เอี่ยมไปแล้วปู่ปู่สุขไปแล้วขอจัดปู่แก้วสักอีกสักหนึ่งรายการสำหรับรายการหลวงพ่อพาปิดตาโอ้โหพี่เนื้อเนื้อดูเนื้อดูหลักเก่าๆแห้งๆเนื้อแบบฉ่ำพิมพ์ลึกสวยหลังแบบวัดเครือวันพี่ๆขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคาสี่ร้อยบาท ชอบถูกใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการขอสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อที่นี่ได้เหรียญเปลือยมานะคะหลวงพ่อคงค่ะ นะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ๆโอ้โหเหรียญสวยเหรียญสวยเดี๋ยวให้ชมใบหน้าก่อน นะคะเป็นเหรียญชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะกะไหล่ทองเหรียญคมชัดสวย นะคะพี่ๆดูบริเวณด้านหลังลาภผลพูนทวีมียันมีอักขระคมชัดลึกนะคะได้เหรียญเปลือยมาสวยมากนะคะขออนุญาตขอในราคาเอา ขอเปิดละกันพี่ๆในราคาสี่ร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ขออนุญาตเป็น <coughs> ชูชกแกะสวยองค์ใหญ่อ่ะพี่ใส่ตลับเก็บไว้ให้อย่างดีเลยชูชกหนูลืมอีกแล้วว่าสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แทนสัญลักษณ์อะไรนะคะแต่แกะสวยมากค่ะพี่พี่ดูเนื้อสิ สวยๆพี่พี่จ๋าเมตตาอุดหนุนหนูได้นะโทรเข้ามาสอบถามได้เลย นะคะ ปิดไวส่งไวค่ะพี่ไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึงชูชกขอ ขอสี่ร้อยบาทละกันพี่ นะคะขอสี่ร้อยบาทนะเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจ ชูชกแกะสวยๆรายการที่อันนี้ <coughs> น่าจะได้มาแพงกว่านี้นะแต่แบ่งปันให้เลยนะคะขอสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่ ยี่สิบสี่ค่ะ ไปกันต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็น สายหลวงพ่อเงินเป็นพระรูปหล่อละกันองค์นี้หนูไม่แน่ใจนะว่ามองว่าเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาโอ้โห มีคราบน้ำทองด้วยดูใบหน้าแบบ พิมพ์ชัดลึกสวยเก่ามากเนื้อเก่ามากองค์เนี้ย เลี่ยมตลับเงินผสมค่ะพี่ๆดูเส้นจีวรสวยๆองค์นี้ นะคะเลี่ยมตลับเงินเปิดนะคะแบ่งปันบูชาในราคาห้าร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาในราคาห้าร้อยบาทเป็นรายการที่เท่าไหร่นะคะพี่ ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าไปกันต่อ ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกขออนุญาตเปิดเป็นรายการไหนดีพี่ๆยี่สิบหกเอาเป็นตะกรุดละกันตะกรุดเก่ามากนะคะมีเนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมไหมพี่นะคะ เพราะว่ามีเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองเก่าๆเนี่ยมีลงรักทองมีเชือกเก่าๆเลี่ยมเก่ามาก นะคะอันนี้แบ่งปันบูชาให้เลยพี่จ๋าขอเอาสามร้อยบาทพอนะคะได้สามร้อยบาทเลย นะคะพร้อมเลี่ยมนะโอ้โหราคานี้หายากมากพี่ได้เหมาติดมาก็แบ่งปันบูชาราคาถูกกันไปนะคะพี่พี่จ๋านะคะขอสามร้อยบาทนะตะกรุดตะกรุดรายการที่ยี่สิบหกค่ะ อันนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะแล้วก็ เอ่อรายการที่ยี่สิบหกไปแล้วนะคะแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนี่นี่หนูได้องค์นี้มา แต่ว่าเผื่อพี่มีตลับสวยๆใส่หรือว่าไปเลี่ยมก็ได้แต่ว่าหนูได้เปลือยมาพี่จ๋า นะคะสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่เนื้อมวลสารเก่าพิมพ์ลึกสวย นะคะขอสองร้อยบาทค่ะพี่พี่นะคะขอในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ มวลสารเก่ามากนะคะขอสองร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเจ็ด นะคะยี่สิบเจ็ดไปแล้วนะคะไปรายการอะไรดีอีกยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดไปแล้วยี่สิบแปดเดี๋ยวนะน้องหารายการที่ยี่สิบแปดให้ ยี่สิบแปดเนี่ยเป็นเตารีดเก่าๆอะค่ะพี่ๆแต่ไม่แน่ใจนะเรียกว่าปีอะไร ขอสองร้อยบาทค่ะพี่ๆจ๋า เตารีดคราบเก่าคราบเขียวเลยพี่ เส้นจีวรใบหน้าชัดสวยนะ นะคะแล้วก็ด้านหลังขอสองร้อยบาทเท่านั้นอันนี้ อันนี้ได้เหมามาพี่ราคาสุดช็อกราคาแบ่งปันขอสองร้อยบาทค่ะพี่เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะแล้วก็ไปกันต่อนะคะไปกันต่อที่ รายการที่ ยี่สิบแปดไปแล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นเสมาหลวงพ่อกัน นะเป็นเสมาหลวงพ่อกันออกเนื้อเงินเลี่ยมสวยๆนะเสมาหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะโอ้โหองค์นี้ก็สวยดูตัวหนังสือ คมชัดสวยขอสี่ร้อยบาทค่ะพี่นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะขอในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ อ่ะสักยี่สิบเก้ารายการละกันเนาะนะคะไม่เยอะมากแบ่งปันบูชาอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกับช่องปริญดาพาบ้านพาเหมานะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนเนาะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะรอรับของที่หน้าบ้านได้เลยนะคะหรือสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ อี พี นี้น่าจะเป็นหกสิบแปดนะคะฝากเมตตาอุดหนุนน้องเยอะๆนะเดี๋ยวน้องเหมาพระราคาถูกแบ่งปันมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีและขอบพระคุณค่ะ